สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพ
ยนตร์เรื่อง Meet เดอะ สปาร์ตัน ขุนศึกพันป่วนสะท้านโลก มีสติ๊กเกอร์ Catalyst มีสติ๊กเกอร์สามฟลอร์สามมิติ Catalyst Alliance ประเทศไทย มีโลโก้วิดีโอซีดี มีโลโก้ twentieth Century Fox Home Entertainment มีสันปก
โลโก้ twentieth Century Fox Home Entertainment Meet the Spartan ขุน
ศึกพันป่วนสะท้านโลก รหัสแผ่นของ Catalyst หนึ่งสองหนึ่งแปดห้า มีเรื่องย่อก่อนรับชมจริงนะครับ มีกำกับชื่อนักแสดงนำแสดง มี Copyright Stamp Moche Enterprise All Rights Reserved ไม่ใช่ S A R L All Rights Reserved Reverses
Twen Copyright two thousand eight twentieth Century Fox Home Entertainment L L C A D Rights Reserved เจ้าของลิขสิทธิ์
ผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโดย บริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัด สองทับสี่ อาคารสามัค
คีประกันภัยชั้น เก้า ถนนวิภาวดีรังสิต เขตทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่นที่มีเครื่องหมายวิดีโอซีดี หรือสามารถเล่นวิดีโอซีดีได้ ข้อแนะนำ
ควรระมัดระวังอย่าทำให้แผ่นวิดีโอซีดีเป็นรอย แผ่นภาพยนตร์นี้จำหน่ายเพื่อชมในที่พักอาศัยเท่านั้น ห้ามนำมิให้ให้นำไปเช่าและแลกแลกเปลี่ยนหรือทำประโยชน์อื่น
อื่นใดทางการค้าโดยเด็ดขาด มีบาร์โค้ด ผลิตภัณฑ์วิดีโอซีดี วันที่ผลิตสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วางจัดจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อช่วง เปิดตัวเพลง เปิด เปิดตัวเพลงแม่แห่งแผ่นดิน วันเฉลิม วันสตรี วันสตรีไทย วันคล้ายวันพระราชสมภพ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และวันศาสตร์จีน เปิดพิธีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปักกิ่ง สองพันแปด ความยาว แปดสิบสาม นาที บรรจุ สอง แผ่น
ใบอนุญาต มีท เดอะ สปาร์ตัน ขุนศึกป่วนพันขุนศึกพันป่วนสะท้านโลก บริษัท แคทาลิสต์ อลิอันซ์ ประเทศไทยจำกัด กทศูนย์สองสี่สามห้าทับห้าหนึ่ง ลงชื่อผู้รับรอง อนุญาตกรุงเทพ หมึกสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
เราเราจะมาดู กัน ปก อันนี้ปก เหมือนกับปกสวม นี่นะครับ ดูสันปก
ไม่ค่อยอาจจะสลับกันนะครับ
แผ่น แผ่นแรก มีดิสหนึ่ง รหัสใบอนุญาต โลโก้ twentieth Century Fox ภาคไทย และก็มี ข้อแนะนำ ในการ จำหน่ายแผ่นภาพยนตร์ มีโลโก้ twentieth Century Fox twentieth Century Fox Home Entertainment Catalyst Alliance และวิดีโอซีดี แล้วก็มี Copyright Stamp นะครับ มาดูสภาพแผ่น แผ่นดูยังใหม่นะครับ ดูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแผ่นสอง ขอเพิ่มเติมนี้ไปอ่านเอาเองนะครับ สภาพแผ่นตามนี้นะครับ ยังไม่มีรอยดูได้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในวันนี้สวัสดีครับ